ไม่มีผู้แนะนําให้ได้ทําธุรกิจนี้ค่ะปลบมือแดงๆให้ผู้เปลี่ยนวิถีชีวิตของดิฉันค่ะคุณปริวัตรคูทาสุดยอดมากเลยค่ะและผู้ที่นําพาดิฉันเข้าสู่ระบบได้อย่างถูกต้องผ่านกระบวนการที่พัฒนาผู้นําครั้งแล้วครั้งเล่าค่ะขอบคุณท่านทุกๆครั้งค่ะที่กระแสเงินสดหลังไลเข้าสู่บัญชีดิฉัน ครั้งแล้วครั้งเล่าค่ะที่เรียกว่าอังคารสุดอังคารสุดขอบคุณท่านจริงๆค่ะที่เปลี่ยนแนวความคิดและเปลี่ยนทัศนคติของผู้หญิงคนนี้ได้ค่ะปรบมือดังๆค่ะให้ท่านผู้บริหารระดับ e x ็กเซคิวทีฟคลาสค่ณณสคะคุณนัทษัติ์คุณลำพูนทานองค่ะขอบคุณต้นฉบับขอบคุณแม่พิมที่เป็นต้นฉบับที่ถูกต้องค่ะต้นฉบับชิ้นนี้ค่ะ ถูกถ่ายทอดผ่านระบบบิ๊กฤชค่ะผ่านกระบวนการลหลายๆสารส่งมาถึงมือดิฉันค่ะขอบคุณท่านมากที่ท่านได้เริ่มต้นแบบถูกต้องและเป็นตัวอย่างให้ดิฉันได้ก๊อปปีท้ทันทัและดิฉันบอกได้เลยว่าท่านเป็นตัวอย่างที่ทําให้ดิฉันสามารถก๊อปปี้ท่านได้ค่ะปรบมือให้ผู้นําผู้บริหารขั้ระดับดิมอนด์คลาสต์ อยยิ้มเช้าๆที่ท่านส่งเฟซบุ๊กให้ดิฉันในตอนเช้าค่ะและหลายท่านอาจจะเห็นรอยยิ้มพร้อมอยากเหือค่ะนั่นคือกำลังใจและเป็นขุมพลังที่ดีที่สุดที่ให้กำลังใจดิฉันทุกๆเช้าค่ะปรบมือดังๆให้ผู้ชายที่ไม่ยอมสยบให้กับความตายค่ะคุณสุกมสุกอบ้าในวันนี้ค่ะมือของราค่าสุดยอดมากๆค่ะรู้สึกขอบคุณค่ะ,ขขคคะที่ระบบที่ซีอได้ไว้วานใจให้เพืรอเป็นผู้บรรยายสินค้าในวันนี้ค่ะ ดิฉันอยากจะบอกก่อนนะคะดิฉันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่หมอแต่เป็นผู้หนึ่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้อย่างต่อเนื่องมันเป็นระยะเวลาปีนี้เข้าเป็นปีที่3ผ่านอาการป่วยของคนในบ้านเองดิฉันไม่ได้ใช้กับคนอื่นค่ะแต่ดิฉันผ่านผ่านอาการป่วยของคนในบ้านค่ะ้องสาวดิฉันเป็นเป็นเบาหวานตั้งแต่อายุ30ปีหลานสาวดิฉันเป็นหอบหืดตั้งแต่กำเนิด หลานชายดิฉันเป็นลำไส้อักเสบและตัวดิฉันเองเป็นโยโย่เอฟเฟก์ที่จิ้มลงไปและเนื้อจะจับไม่ฟูขึ้นและถ้าดิฉันยืนอยู่ตรงหน้าที่นี้ประกาศว่าสินค้าเหล่านี้ดีสําหรับชีวิตดิฉันจริงๆและผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็ดีสําหรับคุณเชกเช่นชเดียวกันค่ะบอกเลกสินค้าของเราเลยค่ะสุดยอดมากค่ะสินค้าที่เรามาทําการตลาดนัปัจจุบันค่ะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันทั้ง4ี่กลุ่ม กลุ่มของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสําหรับมนุษย์กลุ่มที่2เป็นกลุ่มของกาแฟและเครื่องใช้ในครัวเรือนกลุ่มที่3เป็นกลุ่มของเครื่องสําอางที่เรานํมาเข้ามาจากประเทศาสหรัฐอเมริกาและก็นํมาเข้ามาจากประเทศเกาหลีเป็นเครื่องสำอางอยู่ในกลุ่มของโซนแบรุ่นที่ฮิตมากๆณปัจจุบันไม่มีใครปฏิเสธว่าไม่รู้จักเครื่องสำอางจ,จากประเทศเกาหลีจริงไหมคะ<อ>ค่ะและกลุ่มที่4ค่ะเป็นกลุ่มของ ประสิทธิภาพพือที่อยู่ในรูปแบบของปุ๋ยชีวภาพหรือเรียกว่าปุ๋ยนานนั่นเองณปัจจุบันก้าวเข้าสู่อาเซียนแล้วค่ะสินค้าทุกชนิดที่ผลิตมาจากเกษตรกรต้องโนเคมีเท่านั้นเพื่อข้ามฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเราจริงไหมคะ <Yeah. S 1> และสินค้าของเรานี่ค่ะถ้ามีทั้งหมดอยู่4กลุ่มด้วยกันค่ะปรบมือให้สินค้าของเราด้วยค่ะ <Yeah. S 1> ในกลุ่มแรกที่ชิ่ฉัอยากจะแนะนํา ดิฉันอยากจะบอกว่าคุณเอ้ยคุณโชคดีที่สุดที่ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้ด้วยวิสัยทัศน์อันยอดเยี่ยมของผู้ชายท่านหนึ่งค่ะไม่ทราบว่าท่านมองเห็นอะไรแต่ท่านได้จดลิขสิทธิ์และนําสินค้าเหล่านี้มาให้เราทําการตลาดอยู่ในรูปแบบของการตลาดเครือข่ายและแบบขายตรงจดลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายนับเป็นระยะเวลาปีนี้เข้าเป็นปีที่13และเพียงแค่คุณสมัคร400เพื่อเป็นผู้ส่วนกับท่าน และเป็นผู้ส่วนกับเราและคุณเป็นเจ้าของผลิผลตภัณฑ์ที่ดีที่สุดที่ที่ฉันจะพูดให้คุณฟังค่ะและผู้ชายท่านนั้นหาใช่ใครอื่นค่ะหากเป็นซีอโอของเรานั่นเองค่ะขอบมุณดานด้คุณพนร,ราชาภาษาค่ะสุดยอดมากมา,กมากค่ะและผลิตภัณฑ์เหล่านี้เชื่อไหมคะว่าเราเป็นเพียงแค่หนึ่งเดียวที่เป็นตัวแทนจําหน่ายได้ในแถบอาเซียนเท่านั้นค่ะคุณว่าคุณโชคดีไหมคะ กลุ่มแรกค่ะคือกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและคุณสามารถเรียนรู้ได้จากหนังสือเล่มน,นี้ค่ะนั่นคือหนังสือเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กลายมีเนกที่ผลิตอาหารเสริมให้เราค่ะและบริษัทกลายมีเนกนี้เองค่ะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ติดอันดับหนึ่งในสามของโลกคุณฟังให้ดีนะคะหนึ่งในสามของโลกเป็นบริษัทที่ผลิตอาหารเสริม แต่เพียงผู้เดียวที่ไม่ใช้สารสกัดในการทำละลายผลิตภัณฑ์ที่เราได้ทำการวิจัยมาให้คุณคุณเชื่อไหมคะผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะผลิตมาจากละอองเกสรดอกไม้เท่านั้นค่ะและเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับจาก NSF อยอเดียวที่มีอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาที่ไม่ขึ้นตรงต่อไครคุณเชื่อไหมคะว่าไม่ว่าคุณจะมีเงินหลายกี่พันล้านคุณก็ไม่สามารถ การนี้เข้ามาปั๊มอยู่ที่ขั้นกล่องอผลิตภัณฑ์ของคุณได้ง่ยงงายๆในประเทศไทยมีแค่น้าถตึงเท่านั้นค่ะที่ผ่านแต่เราคือแบรนด์เดียวค่ะที่ผ่าน NSS เท่านั้นค่ะและคุณไม่ภาคภูมใจเลยนะคะสุดยอดมากค่ะแล้วการันตีความปลอดภัยตั้งแต่กระบวนการผลิตนั่นก็คือ GMP ที่เป็นสี อยู่ข้างกองผลิตภัณฑ์อาหารเสริมคุณอวดฉงแนลงได้เลยค่ะเป็นแปด์ที่หาได้ยากมากๆในประเทศไทยและเราเป็นแค่ลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวเท่านั้นในแถบอาเซียนค่ะคุณทำาการตลาดได้แต่เพียงผู้เดียวในผู้แข่งเลยค่ะสุดยอดมากๆค่ะบริษัทที่ผลิตอาหารเสริมแนงเรานั่นก็คือบริษัทกรายมินแห่ง LLC ได้ทำการวิจัยร่วมกับบริษัท ABISONN e. ในประเทศสวีเดน a b i s o n เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ให้การยอม ที่ผลิตเพสัชได้ชั้นเลิศและคุณเชื่อไหมคะตามมิแอนร่วมทำการวิจัยกับเอพิสเนอได้ทำการวิจัยสก,กัดจุลชีพสก,กัดลออาเกสรดอกไม้ด้วยจุลชีพวิทยาค่ะหมักและบ่มจนได้สารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสารซินิตินในสารอาหารของเรามีสารซินิตินที่เป็นสารซินิตินที่ปลอดภัยที่สุดในโลกและสารซินิตินนี้เองค่ะในด้านเภสัช เขาจะนำมาผสมผสานกับเคมีเพื่อรักษาบรงจุดและรักษาอาการอักเสบอย่างต่อเนื่องของผู้ป่วยที่เป็นโรคป่วยเรื้อ,ร,อรังอย่างเช่นมะเร็งหรือการแพ้ภูมิของตัวเองและสารเนิตินที่บริสุทธิ์เหล่านั้นัถูกบรรจุอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่ดิฉันจะพูดให้คุณฟังครั้ง10ชนิดนี้ปรดมือใความยอดเยี่ยมใจความนดด้วยค่ะสุดยอดมากค่ะชนิดแรกที่ดิฉันจะแน,น,นะน อันฟาฟาอันฟาฟาเป็นพืชตระกูลถั่วแต่ไม่ใช่ถัวนะคะรากของเขากลับยังลึกลงไปในพื้นโลกถึงร3 0ฟุตด้วยกันในต้นที่แข็งแรงที่สุดและเขาไม่ดูดซึมอะไรต่างๆที่เป็นพิษเป็นภัยต่อรากกิ่งก้านใบและดอกเขาเลยฉะนั้นอันฟาฟาจึงได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งสารอาหารโลกและเป็นอันฟาฟาที่มีอัน ถึง95ในกล่องนี้ให้คลรีฟิลถึง475มิลลิกรัมต่อ1เมตรคุณไว้เยี่ยมไหมคะใ,ในประเทศไทยที่ฉันเห็นอัลฟ้าส่วนมากยียงแค่10เซและอัลฟ้าจะตอบโจทย์ได้ดีสำหรับผู้ที่มีสภาวะต่างๆเหล่านี้ค่นะดิฉันอยากจะบอกว่าอัลฟ้าเป็นเครื่องสแกนคุณใหม่ตั้งแต่ปลายผมจรดปลายเทา้า อัลฟาฟาตอบโจทย์ได้ดีสำหรับคนที่มีผมรุกร่วงมากเกินไปและตอบโจทย์ได้ดีสำหรับสายตาคุณจะมีสายตาที่ดียิ่งขึ้นเมื่อคุณทานอัลฟาฟาผ่านเป็นเพียงแค่หนึ่งแผง่นอาการกินปากต่างๆสำหรับผู้ที่สูบบุหรี่จัดดึงรอบจัดคุณเชื่อไหมคะว่าอัลฟาฟาสยบได้อย่างดีเยี่ยมโรคกระเพาะลำไส้อักเสบหรือแม้กระทั่งดิสดวนวาร คุณเอ้ยหนึ่งเมกกะอัลฟ,ฟาฟาผ่านขว้คู่กับน,น้ำอุ่นๆและคุณจะรู้ว่าพรุ่งนี้เช้านั่นก็คือชีวิตใหม่ของคุณเลยล่ะคะ่ะและอัลฟาฟาสามารถขับกดยูริกที่อยู่ในข้อต่อต่อตางๆของคุณให้ออกมากับปัสสาวะและถ้าใายทานอัลฟาฟาและมีอาการปวดกอรุณาอดทนกับความเจ็บปวดที่เขาจะขับกดยูริกต่างๆออกมาจากร่างกายคุณถ้าคุณไม่อยากเก็บกดยูริกเหล่านั้นไว้ในร่างกายให้อัล ออกมาจากร่างกายคุณเธอค่ะและอัลฟาฟ้าเป็นสารชนิดเดียวค่ะที่สามารถขับพิษออกจากร่างกายคุณได้อย่างดีเยี่ยมถ้าคุณทดอลองทานอัลฟาสองเม็ดก่อนคุณเป็นดื่มเหล้ากับเพื่อนและคุณจะรู้ว่าอัลฟ,ฟ้าไม่สามารถที่จะทําให้คุณเมาได้เลยและเพียงแค่30นาทีเขาจะขับพิษเหล้านะัคะออกมาจากร่างกายคุณและจะทําให้คุณสารเมาเพียงแค่30มิวินาทีสานาทีดีไหมคะ มีเรี่ยวมีแรงเหมือนอูดที่เดินข้ามทะเลทรายยังไงอย่างนั้นค่ะุณเชื่อนะคะว่าอูดเดินข้ามทะเลทรายจะต้องขาดต้นอัลฟาฟาเพื่อที่จะเดินข้ามทะเลทรายและจะมีแรงที่จะเดินฝ่าภัาายที่ต่างๆไปได้ค่ะและคุณทราบไหมคะว่าอัลฟ,ฟาฟาเป็นโมเลกุลเดียวกับเลือดของเราฉะนั้นเขาจะตอบโจทย์ได้ดีสําหรับผู้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับเลือดต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรค ซีเมียหรือแม้กระทั่งไขเลือดออกอย่าให้เก็ดเม็ดเลือดของคุณต่าเด็ดขาดและอัลฟาฟาต่อโจทย์ได้ดีกับเก็ดเม็ดเลือดแดงค่ะรบมวนให้อัลฟาฟาของเราได้ค่ะสุดยอดมากๆค่ะและจําเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องทานอัลฟาฟาก่อนสินค้าอีก9ชนิดที่ดิฉันจะพูดให้คุณฟังอัลฟาฟาจะไปชี้จุดปกพล้องต่างๆในร่างกายคุณและสินค้าเหล่านี้จะไปเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างไปเติมเต็มเซลล์คุณกระตุ้นเซลล์คุณให้ดี เดียวที่การเนี่ยผลิตส่งมาที่ไทยเท่านั้นทั่วโลกไม่ได้นะคะมีที่ไทยที่เดียวเท่านั้นคุณเชื่อไหมคะาสารสก,กัดในยูโกรเนี่ยค่ะมีสารอาหารมากกว่าสิชนิดที่ร่างกายของเราต้องการใช้และยูโกรเป็นผลิตภัณฑ์เดียวที่สามารถละลายได้ดีแม้แต่ในไขมันที่อิ่มตัวและไม่อิ่มตัวเมื่อคุณทานยูโกรลงไปคุณจะรู้สึก ปลอดโปร่งโล่งสบายสำหรับแนวความคิดของคุณนั่นก็คือยูโกรเป็นอาหารสมองชั้นเลิศค่ะ1เม็ดของยูโกเทียบเท่ากับคุณต้องทานแรงให้ได้ถึง38ขวดเพื่อเทียบคุณภาพกับยูโกรหเม็ดและในยูโกรนี้เองคะ่ะมีสารชนิดหนึ่งที่เราสกัดได้มาจากเมล็ดทานตะวันและถูกรีเซฟคุณสมบัติอีกทีด้วยสารสกัดจากดอกข้าง,งบ้านเรา สิ่งที่เคลือบยูโกไว้เนี่ยคุณเชื่อไหมคะว่าเป็นสิ่งที่แพงที่สุดในโลกนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ยูโกมอบให้คุณฉะนั้นเมื่อคุณทานยูโกอย่างต่อนเนื่องผิวพรรณคุณจะชุ่มชื้นขึ้นไม่ต้องใช้ครีมทาผิวความจําของคุณจะดีขึ้นและเขาตอบโจทย์ได้ดีมากยิ่งขึ้นสําหรับผู้ที่ใช้สมองมากๆหรือใช้คอมพิวเตอร์มากๆตอบโจทย์ได้ดีมากๆสําหรับผู้ที่เป็นวัยทอง ฉะนั้นอาการหนาวอาการวูบวับว้หนาวสั่นแต่คุณเชื่อไหมคะว่าคุณผู้ชายเป็นไวทองเร็วกว่าคุณผู้หญิงนั่นคือข่าวร้ายของตัวคุณเองค่ะคุณผู้ชายเอ้ที่ฉันอยากจะบอกให้30อัพคุณจะเริ่มบ่นจุ้จิ้จุกจิกงุดหงิดเริ่มหาหนทางที่จะออกจากบ้านจริงไหมคะฉะนั้นคุณผู้หญิง คุณจะรู้สึกว่าคุณจะไม่ค่อยหิวข้าวอาการสั่นเทาของมือคุณคุณจะเริ่มดีขึ้นและความยอดเยี่ยมของยูโกรนี่เองค่ะจะชะลอความแก่ของคุณได้เป็น10บสปีตบมือให้ยูโกของเราหน่อยสิคะชนิดต่อไปค่ะนั่นก็คือวอลลัมซีค่ะวอลลัมซีเป็นสารชนิดเดียวค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดเดียวค่ะที่มีสารซีลิตินมากที่สุด ถูกจับตัวกันเป็นก้อนด้วยแป้งบริสุทธิ์เพียงแค่5%สาปอร์เซ็์สารเินตินเหล่านี้ตอบโจทย์ได้ดีเกี่ยวกับการขับไขมันในเส้นเลือดต่างๆชะล้างไขมันในหลอดเลือดต่างๆของคุณได้อย่างสะอาดและรวดเร็วมากๆและคุณเชื่อไหมคะวอลลัมซีเป็นสารอาหารชนิดเดียวคะ่ะที่ชนะนอยก,การประกวดระดับโลกถึง3ปีซ้อนด้วยกันด้วยคุณสมบัติของวอลลัมซีคะ่ะ สามารถคุมสารพอเกินมะเร็งที่มีอยู่ในร่างกายคนเราได้อย่างชนะและเขายังตอบโจทย์เรื่ับเกี่ยวกับอาการอรัมพกอมพาตหรือการเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดอย่างเฉียบพันได้ด้วยและบอลมสีให้ตอบโจทย์ให้กับผู้ที่ใช้ G69 เป็นสารสกัดที่คุณสมบัติคูณ2เท่าของวอลังสี G69 ตอบโจทย์ได้กับการอักเสบของกล้ามเนื้อต่างๆที่เป็นการอักเสบอย่างเฉียบพลันและเขาจะช่วยเติมเต็มเซลล์บรงสัมีบาง,บงอย่าในการอักเสบนั้นๆค่ะดิฉันสามารถเห็นผลตอบโจทย์ได้ดีสำหรับน้องสาวดิฉันเองเธอเป็นแผลที่มือดิฉันกด G69 ใส่มือของเธอคั้งแล้วครั้งเล่า ผ่านเป็นเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์แพลเหล่านั้นกลับเติมเต็มไม่ต้องไปตัดดีไหมคะมาหวานคะนี่คือ G69 ยิ่งคุณทานด้วยบทเท้าใส่แผลด้วยคุณจะเห็นสิ่งมหัศจรรย์ในการเติมเต็มเนื้อเยอะของ G69 ได้อยางโดดเด่นและชัดเจนมากยิ่งขึ้นสําหรับท่านชาย ชายจะมีเส้นเลือดเล็กๆที่เป็นเส้นเลือดฝอยอยู่มากมายถ้าไขมันขุ่เยอะเขาจะไม่ตื่นและสิ่งนั้นทําให้ท่านชายคุ้มบานเป็นระยะเวลายาวๆนานจริงไหมคะเพียงแค่จี๖๙เาเพียงแค่กองหนึ่งและจะตอ นมพึ่งบริสุทธิ์ในนมพึ่งบริสุทธิ์นี้เองค่ะเขาจะช่วยเคลียร์เม็ดสีผิวให้คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่ทานพรีทีและจะเติมเต็มความเนียนของผิวพรรณของคุณได้อย่างนีเยี่ยมใครที่มีผิวขาวแล้วเขาจะอ์ชุพูขึ้นมาให้เห็นผ่านเพียงแค่พรีทีนไปนหนึ่งกล่องและมีหนังําในนมพึ่งบริสุทธิ์นี้ค่ะ จะมีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่ากลิ่นแห่งความสาวไม่จบเมือ่อไหร่ล้คะโอ้โอก็ตามที่มีทีมอย่างตอนกลิ่นของกลิ่นตัวของคุณความเป็นสาวของคุณจะกลับคืนมาคุณเชื่อไหมคะว่านางพญาพึ่งเขามีแค่กลิ่นตัวของความเป็นสาวที่เขา นี่หนังซ้ำเขายังตอบโจทย์ได้ดีกับเกี่ยวกับอวัยเกี่ยวกับมดลูกต่างๆของคุณได้อย่างดีเยี่ยมอาการปวดเกรงเวลาจะเป็นประจำเดือนนะคะปวดทรมานแค่ไหนคุณผู้หญิงเท่านั้นที่ทราบเพลทีนสักสองเมตรควบคู่กับอัลฟ้า2เมตรสัก30นาทีค่ะอาการปวดเกร็งเหล่านั้นจะผ่อนคลายถูกผ่อนคลายเป็นจากสารที่มีอยู่ในเรีทีนสโลแกนของรีทีนนั่นก็คืออกตึงดึงหน้า ว่างหางกระชับกระนักกินและยังกระชากไวของความเป็นสาวคุณกลับคืนมาให้ผู้ชายที่เดินผ่านคุณไปแม้แตเพียงก้าเดียวหันกลับมาบองความสดใสของคุณเองไหมคะรบแเ,เ,เดองาได้การชนได้ค่ะชนิดต่อไปก็คือจิเบอรี่ค่ะจีเบอรี่เป็นาศาสกัดที่ได้มาจากแคนเบอร์รี่ และในหนํงสั้จิบเวอรี่กล่องนี้ค่ะยังช่วยการยับยั้งการเกาะตัวของตะกอนที่อยู่ในกระเพาะปัสสาวะและเขาสามารถขับสิ่งนั้นออกมากับปัสสาวะของคนเราได้ด้วยค่ะและจิบเลรี่ตอบโจทย์ได้ดีสำหรับผู้ที่เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือแม้กระทั่งต่อมลูกหมากอักเสบในท่านชาย และยับยั้งสารก่อเกิดมะเร็งได้อย่างดีเยี่ยมในจิมเบอรี่กล่องนี้ค่ะถ้าคุณทานจิมเบอรี่อย่างต่อเนื่องผิวพรรณคุณจะเนียนนุ่มขาวกระ่างใสแทนด้วยอมชมพูนิดๆิดดีไหมคะถ้างั้นพัดดึกกำลังจิมเบอรี่ควบคู่กับอัลฟาฟาและสายตาคุณจะไม่ต้องใส่แว่นตาเลยค่ะนี่คือจิมเบอรี่ค่ะผลิตภัณฑ์ของเราค่ะชนิดต่อไปคืูท้าค่ะเมื่อบริษัทผลิตกล่องนี้ขึ้นมาดิฉันเชื่อว่าผู้ที่มี ว่าเป็นเบาหวานกลับยิ้มแย้มแจ่มใสมีชีวิตชีวามีความหวังมากยิ่งขึ้นที่จะหายดิฉันเชื่อเช่นนั้นเพราะวีกูต้าตองนี้ค่ะไม่ใช่ให้แค่ความเากากระจายใสแต่ยังช่วยตับอ่อนของคุณกระตุ้นให้เขาผลิตอิสซูลีนได้อย่างเยี่ยมตอบโจทย์ได้ดีมากๆสําหรับผู้ที่เป็นสภาวะเบาหวานคุณเชื่อไหมคะว่าถ้าตับอ่อนของคุณผลิตอิสซูลีนได้ดี อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณและในหนังซ้ำวีคูต้าชนิดนี้ค่ะเราสกัดมาได้จากเราอเอาเกสรดอกไม้ที่บริสุทธิ์ที่สุดและเราไปค้นพบเจออยู่ใน g 69คุณเชื่อไหมคะถ้าคุณทานวีคุตา้าบางเนี้ยเช่นเ,เดียวกันกับคุณได้ทาน g 69เข้าไปด้วยดีไหมคะ <S <S และเขายับยังการอเสไีธอย่ด้ดีเยี่ยมในการป่วยเรื้อรังของตัวคุณเอง ได้ดีมากๆไม่ใช่แค่ขาวกระจายใสค่ะแต่ให้ประสิทธิ์ิที่เป็นของแทนที่ดียิ่งกว่านั้นผะปรบกเพือให้มีคุ้ตาของเราผลิตภัณฑ์กล่องนี้ค่ะโคเอนไซม์คิวเทนโคเอนไซม์คิวเทนนี้ฉันอยากจะบอกว่าคุณสมบัติของเขาเยี่ยมมากๆอยากให้กล่องนี้ราคาเป็นหมื่นเหมือนกับแบรนด์อื่นที่เขาผลิตมาได้แล้ก็การันตีด้วย NSM ด้วยกันด้วยสารสกัดที่มีอยู่ในโคลเซียนนะะ้วยสามารถช่วยไตยของคุณได้เขาจะช่วยความแข็งแรงของตับไตม้าหัวใจและปอดให้ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องคุณใช้งานสิ่งเหล่านี้มากี่ปีแล้วคะให้รางวัลกับร่างกายคุณหน่อยสิคะ ให้โคเควเินบอลเม็ดกับร่างกายของคุณและคุณจะรู้ว่าภายในของคุณจะแข็งแรงมากยิ่ขึ้นด้วยการสร้างกล้ามเนื้อต่างๆจากโคเิวเนโคลิวเนอาจจะไม่โดดเด่นสําหรับการการโดดเด่นมากเท่าไหร่ค่ะแต่คุณเชื่อไหมคะว่าภายในของคุณนั้นเขากลับจะเติมเต็มมาสิ่งบางอย่างได้ดีมากยิ่งขึ้นช่วยขัดจัด สารเคมีมต่างๆที่อยู่ในยาที่ข้างคายอยู่ในกลวยไตยข,อของคุณได้ฉะนั้นคนที่สูบบริจัดดื่มจัดอย่าลืมทานโคเควตทนก่อนนอนนะคะสำหรับคุณผู้หญิงเขายังแถมด้วยการกระชับร่างกายและกระชับสัดส่วนของคุณผู้หญิงได้อย่างยอดเยี่ยมใครก็ตามที่เป็นโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจยาขาดโคเควตินเลยคะ่ะดิฉันขอแนะนำและคุณจะไม่เป็นโรคหัวใจวายวจากโคเควตินค่ะ ติวต่อไปก็คือ g x Gin ค่ะ g x Gin เป็นส่งขาวสกัดเย็นและโซงที่ดีที่สุดมีอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและผลิตภัณฑ์กล่องนี้ค่ะสะกัดมาจากสงขาว ฉะนั้น G X G ตอบโจทย์ได้ดีมากๆค่ะสำหรับคนที่คลอดบุตรใหม่นะคะเขาจะช่วยขับน้ำขาวปลาของคุณได้อย่างดีมากๆค่ะและให้ความอบอุ่นสำหรับหน้าหนาวที่ใกล้จะมาถึงใครก็าตามที่ยังไม่มีคนกอดพก G X G ไว้นะคะแล้วคุณจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ <Yeah. S 1> <Yeah. S 2> และที่สำคัญค่ะ G X G ชนิดนี้ค่ะยังช่วยปรับสภาพน้ำตาลในเลือดให้คุณให้เป็นปก ชื่อไหมคะว่าคอลาเจนชนิดนี้กับเติมเต็มริ้วรอยต่างๆบนใบหน้าของเราได้อย่างดีเยี่ยมเป็นจาตินผิวหรือเป็นกาวผิวชั้นหนึ่งเลยแ่ละคะ่ะและเขายังมีของแถมให้คุณอีกด้วยนั่นก็คือเป็นเขาจะมีสารชนิดหนึ่งคะ่ะที่ช่วยเติมเต็มน้ําในขอ้อต่อต่างๆของคุณไม่ให้มันดัก๊อก๊อก๊อปก๊อนะคะถ้าใครมีที่เป็นอาการป่วยสําหรับโรคประสาท หรือว่าเกี่ยวกับกระดูกทับเส้นประสาทต่างๆพบคอลลาเจนไว้ไม่ผิดหวังค่ะนี่คือของแถมที่คอลลาเจนมีให้คุณค่ะปรดมือดัๆให้คอลลาเจนนี่คือในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของอาหารเสริมของเราค่ะกลุ่มที่สองนั่นก็คือกลุ่มของกาแฟและเครื่องใช้ในครัวเรือนกาแฟของเราเรียกว่าเฟนคอฟฟี่ค่ะเฟนคอฟฟี่เป็นกาแฟที่ ไขมันที่จะเข้าสู่ร่างกายคุณนั่นก็คือสารสกัดจากตะบองเพชรนและกาแฟของเราค่ะทานได้ทานดีนที่บ้าน